กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกับช่องพระเครื่องพระบ้าน EP ที่ 322 ค่ะ วันนี้หนูมีพระเครื่องมาแบ่งปันเช่นเคยพี่ๆนะ เป็นหลักร้อยแล้วก็จะเป็นหลักพันนะคะ โอนจะส่งฟรีค่ะ1รายการปลายทางขออนุญาตบวก50 บาท 2 รายการขึ้นไปจะส่งฟรีนะคะ จะส่งเป็นของระบบไปรษณีย์ไทยพี่ สำหรับตรงนี้นะคะคือช่องทางการติดต่อนะพี่ๆนะ พระเครื่องพระบ้านนะคะเบอร์ติดต่อเป็นเบอร์ 0630208898 ค่ะ 0630208898 สามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรได้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆไม่สะดวกเนี่ยสามารถแคปหน้าจอสแกน QR Code ได้เลยค่ะ กติกาของเรายังเหมือนเดิมพี่ๆชอบพระเครื่องรายการไหนนะ EP นี้แจ้ง 322 นะ 322 พร้อมรายการนี้ถูกใจนะคะ กราบสวัสดีนะทั้งพี่ผู้ชมเก่าและผู้ชมใหม่ค่ะ พี่ๆหากถูกใจคลิปนี้นะ น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่ๆนะ จะได้ไม่พลาดคลิปก่อนใครนะคะ ไปที่รายการแรกค่ะสำหรับ EP นี้พี่ๆรายการที่ 1 ค่ะ องค์นี้จะเป็นรายการที่ 1 นะ เป็นพระปิดตาค่ะ รายการที่ 1 พระปิดตา รายการที่ 1 322 ค่ะ รายการที่ 1 322 300 บาท องค์นี้นะ รายการที่ 1 ค่ะ 322 300 บาทพี่ ไปที่รายการถัดไปนะคะ จะเป็นรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะ เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ รายการที่ 2 322 นะคะ รายการที่ 2 322 300 บาทค่ะ ขอรูปเพิ่มเติมแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมพี่ๆสามารถแจ้งทางไลน์เลยนะ แจ้งรายละเอียดที่น้องแจ้งเลยนะพี่ๆนะองค์นี้นะ รายการที่ 2 322 300 บาทค่ะ รายการถัดไปนะคะ จะเป็นรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 นะ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อรุ่งวัดบางแหวนค่ะ รายการที่ 3 นะคะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดบางแหวน รายการที่ 3 322 300 บาทค่ะ รายการที่ 3 322 300 บาทพี่องค์นี้นะ สามารถเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะพี่ๆนะ องค์นี้นะจะเป็นรายการที่ 3 นะคะ 322 300 นะคะ รายการถัดไปเป็นรายการที่ 4 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 4 เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม รายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4322 ค่ะ รายการที่ 4322 300 บาทนะคะ มีทั้งระบบเก็บเงินปลายทางและโอนพี่ๆแล้วแต่พี่ๆสะดวกเลยนะ ทางเราไม่บังคับนะคะ องค์นี้นะ รายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 3 2 2 300 ค่ะ รายการถัดไปเป็นรายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะคะ รายการที่ 5 เป็นเหรียญหลวงพ่อเปลี่ยนนะคะ รายการที่ 5 322 ค่ะ 300 บาทพี่ๆรายการที่ 5 322 300 บาทนะคะ รับชมรายการที่ชอบที่ใช่ถูกใจแล้วแจ้งได้เลยพี่ๆรับชมรายการที่ชอบที่ใช่ถูกใจแล้วแจ้งได้เลยค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่ 5 ค่ะ รายการถัดไปเป็นรายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 องค์นี้นะเป็นพระอาจารย์มั่น รายการที่ 6 ค่ะ เป็นเหรียญอาจารย์มั่นค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ 322 300 บาทค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 322 300 บาท รายการที่ 6 พี่ๆนะ 6 นะ 322 300 บาทค่ะ รายการถัดไปเป็นรายการที่ 7 นะคะ รายการ7องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะคะ รายการที่ 7 นะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ หลังหนุมาน 7 นะ 7322 ค่ะ 300 บาทค่ะ 7322 300 บาทพี่ๆองค์นี้นะ รายการที่ 7 นะคะ 322 300 ค่ะ รายการถัดไปค่ะ เป็นรายการที่ 8 พี่ๆเหรียญนี้ไม่มั่นใจว่าเหรียญอะไรนะ รายการที่ 8 นะคะ เหรียญนี้ค่ะ รายการที่ 8 322 300 บาทค่ะ รายการที่ 8 พี่ๆ322 300 บาทพี่ๆนะ นี้นะพี่ๆนะ รายการที่ 8 นะคะ 322 300 บาทนะพี่ๆนะ รายการที่ 8 ค่ะ 322 300 บาทนะ เป็นเหมือนหนุมานพี่ๆจ๋าเหรียญหนุมานนะ รายการที่ 8 นะคะ รายการถัดไปเป็นรายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 องค์นี้เป็นเหรียญปิดตานะคะ รายการที่ 9 เหรียญนี้พี่ๆเป็นเหรียญปิดตาค่ะ รายการที่ 9 พี่ๆ9 3 2 2 300 บาทค่ะ รายการที่ 9 นะคะ 322 300 บาทพี่รายการที่ 9 นะคะ 322 300 บาท อาจจะหมุนไวไปพี่ๆจ๋าขอรูปเพิ่มเติมแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ รายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่10พี่ๆองค์นี้นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อปานค่ะ รายการที่10 322 300 บาทพี่ๆรายการที่10นะคะ322 300 บาทพี่ๆองค์นี้นะรายการที่10นะ322 300 บาทค่ะ รายการถัดไปพี่ๆเป็นรายการที่11นะคะ11รายการนี้เป็นปิดตาข้าวต้มมัดค่ะ11รายการนี้พี่ๆเป็นปิดตาข้าวต้มมัดนะคะ11 322 300 บาทพี่ๆตรงนี้นะ11นะคะ322 300 บาทจะเป็นรายการที่11ค่ะพี่ๆขอรูปเพิ่มเติมแจ้งทางไลน์ได้เลยนะพี่ๆนะ รายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่12นะคะ12รายการนี้เป็นพระปิดตาค่ะ12รายการนี้เป็นพระปิดตาพี่12นะ322 300 บาทค่ะ12 322 300 บาทพี่ๆองค์นี้นะรายการที่12นะคะ รับชมรายการที่ชอบที่ถูกใจจริงๆนะพี่แล้วแจ้งน้องได้เลยนะจะได้ไม่เสียสิทธิ์พี่ๆท่านอื่นนะคะ รายการถัดไปค่ะเป็นรายการที่13ค่ะ13รายการนี้เป็นเหรียญวัดไร่ขิงพี่ๆ13นะรายการนี้เป็นเหรียญวัดไร่ขิงค่ะ รายการที่13 322 300 บาทค่ะ รายการที่13นะคะ322 300 บาทรายการที่13ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงพี่ๆองค์นี้นะคะ รายการถัดไปค่ะเป็นรายการที่14ค่ะ14รายการนี้เป็นปิดตาวัดทายานนะคะ14รายการนี้เป็นปิดตาวัดทายานค่ะ รายการที่14นะคะ322 300 บาทค่ะ14ค่ะ322 300 บาทรายการที่14นะคะ เนื้อหาจากตามคลิปเลยนะพี่ๆนะ รายการถัดไปค่ะเป็นรายการที่15ค่ะ15รายการนี้ค่ะ15 322ค่ะ300 บาท15 322 300 บาทรายการที่15ค่ะพี่ๆ องค์นี้นะรายการที่15นะคะ รายการถัดไปค่ะเป็นรายการที่16ค่ะ16ค่ะรายการนี้รายการที่16พี่ๆ16นะคะ322 300บาทพี่ๆ16นะคะ16 322 300บาทค่ะรายการที่16ค่ะ รายการถัดไปค่ะเป็นรายการที่17ค่ะ17รายการนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ17รายการนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณค่ะ17ค่ะ322 300บาทค่ะ17 322 300บาทรายการที่17นะคะ รายการถัดไปค่ะจะเป็นรายการที่18ค่ะ18รายการนี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่นะคะ18พี่ๆ18 322 300บาทค่ะ18นะคะ322 300บาทรายการที่18ค่ะ คล้ายๆเป็นปิดตาดอกจันเลยพี่ๆแต่ไม่มั่นใจนะ องค์นี้นะรายการที่18นะคะ322 300นะคะ รายการถัดไปเป็นรายการที่19ค่ะ19รายการนี้เป็นพระมเหสวนค่ะ19รายการนี้เป็นพระมเหสวนพี่ๆ19 322 300บาทค่ะ19 322 300บาทพี่ๆเป็นพระมเหสวนถัก ลวดพี่นะพระมเหสวนถักลวดรายการที่19ค่ะ EP 322 300นะคะ รายการถัดไปค่ะเป็นรายการที่20พี่ๆ20รายการนี้เป็นกะราแกะราหูนะคะ20รายการนี้พี่ๆเป็นกะราแกะราหูรายการที่20นะคะ20ค่ะ322 300บาทพี่20 322 300บาทเป็นกะราแกะราหูนะคะ เสียงไม่ค่อยจะมีพี่ๆอะ ไปรายการถัดไปค่ะเป็นรายการที่21ค่ะ21รายการนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ21ค่ะ21 322 300นะพี่ๆนะ องค์นี้นะ21นะคะ322ค่ะ300บาท รายการถัดไปเป็นรายการที่22ค่ะ22รายการนี้เป็นสมเด็จไม่ทราบที่ค่ะ22รายการนี้เป็นพระสมเด็จไม่ทราบที่22ค่ะ22 322 300บาทค่ะ 22พี่ๆ322 300 บาท รายการที่22นะคะ รายการถัดไปค่ะเป็นรายการที่23ค่ะ23รายการนี้เป็นพระรอดพี่ๆ23นะองค์นี้เป็นพระรอดนะคะ23 322 300 บาทค่ะ23ค่ะ322 300 บาท รายการที่23นะคะ รายการถัดไปเป็นรายการที่24ค่ะ24รายการนี้เป็นพระสมเด็จพี่ๆ24นะคะรายการนี้เป็นพระสมเด็จค่ะ24 322 300 บาทค่ะ24นะคะ322 300 บาทพี่ๆรายการที่24ค่ะ รายการถัดไปเป็นรายการที่25ค่ะ25รายการนี้นะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะวัดฉลองนะคะ25นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง25ค่ะ25 322ค่ะ300 บาท25ค่ะ322 300 บาทรายการที่25ค่ะ รายการถัดไปเป็นรายการที่26ค่ะ26รายการนี้เป็นเหรียญชินราชนะคะ26ค่ะ322 300 บาท26นะคะเป็นวัดอุบลนะพี่ๆนะ26นะคะ322 300 บาทรายการที่26ค่ะ รายการถัดไปค่ะเป็นรายการที่27ค่ะ27รายการนี้นะเป็นเหรียญหล่อสมเด็จลุนสปป.ลาวค่ะ27พี่ๆองค์นี้นะ เหรียญหล่อสมเด็จลุนสปป.ลาวรายการที่27ค่ะ27นะพี่ๆนะ322ค่ะ300 บาท27นะคะ322 300 บาทรายการที่27ค่ะ รายการถัดไปพี่ๆเป็นรายการที่28ค่ะ28รายการนี้เป็นพระไพรีพินาศนะคะ28เป็นรูปหล่อไพรีพินาศพี่ๆ28นะคะ322 300 บาทพี่ๆ28นะคะ322 300 บาทรายการที่28ค่ะ ขอรูปเพิ่มเติมแจ้งทางไลน์พี่ๆวันนี้รู้สึกว่าเสียงมันจะไม่ค่อยมีเลยพี่ๆเสียงมันจะออกแหบๆแล้วนะ รายการถัดไปเป็นรายการที่29ค่ะ29รายการนี้เป็นสมเด็จหลวงปู่ภูนะคะ29องค์นี้เป็นสมเด็จหลวงปู่ภูค่ะ29 322 300 บาทพี่29 322 300 บาทนะคะมีทั้งระบบเก็บเงินปลายทางและโอนนะพี่ๆนะแล้วแต่สะดวกนะ ขอรูปเพิ่มเติมแจ้งทางไลน์ค่ะเข้ามาคุยมาสอบถามกันก่อนได้นะ รายการถัดไปเป็นรายการที่30พี่ๆค่ะ30นะองค์นี้เป็นสมเด็จนะคะ สมเด็จ30นะ322 300 บาทค่ะ สมเด็จค่ะ30ค่ะ322 300 บาทพี่ๆจ๋า องค์นี้นะ30ค่ะพี่ๆท่านใดถูกใจแจ้งได้เลยนะ322นะรายการที่30ค่ะ ขอแป๊บหนึ่งพี่ๆนะ ไปรายการถัดไปพี่ๆนะ เป็นรายการที่31ค่ะ31รายการนี้ค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อขาววัดหลักสี่ค่ะ31พี่ๆ322ค่ะ400 บาท31นะคะ322 400 บาทรายการที่31ค่ะ รายการถัดไปเป็นรายการที่32นะคะ32รายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ32ค่ะ322 3 400 บาทพี่ๆค่ะ32 322 400 บาทค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมลงยานะคะเหรียญนี้นะ32ค่ะ322 400นะ รายการถัดไปเป็นรายการที่33ค่ะ33รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ33 322 400 บาทพี่ๆ33 322 400 บาทเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ แจ้งกติการายละเอียดชัดเจนทุกรายการเลยพี่ๆจ๋า หนูแจ้งกติการายละเอียดทุกชัดเจนทุกรายการนะองค์นี้รายการที่33 400 บาทนะ รายการถัดไปเป็นรายการที่34ค่ะ34รายการนี้เป็นปู่ทวดหลังหนังสือนะคะ34ค่ะองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือ34ค่ะ34 322 400 บาทค่ะ เหมือนหนูจะไม่ค่อยมีเสียงเลยอ่ะอันนี้คือใต้ฐานนะ 34ค่ะ322 400ค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่35นะ35รายการนี้เป็นเต่าค่ะ35 322 400จ้ะ35 322 400 บาทพี่ๆจ๋าขอรูปเพิ่มเติมแจ้งหนูทางไลน์ได้เลยนะ EP นี้นะถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะ ทั้งเสียงทั้งมือรู้สึกว่ามันจะสั่นไปหมดเลยพี่ๆองค์นี้นะ35นะคะ322 400นะ รายการถัดไปเป็นรายการที่36ค่ะ36รายการนี้เป็นหลวงปู่สุขค่ะ36 322 400นะจ๊ะ36 322 400 บาทพี่ๆจ๋านี่นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบแล้วล่ะเกือบแล้วจริงๆพี่ๆมือมันสั่นจริงๆนะวะ EP เนี้ย อ่ะนี่นะ36จ้าองค์นี้36 322 400พี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดถูกใจแจ้งได้เลยนะ37ค่ะ37รายการนี้เป็นหล่อโบราณ ท่านเจ้ามาค่ะ37ค่ะหล่อโบราณท่านเจ้ามา37 322 400จ้า37 322 400 บาทพี่ๆจ๋าขอพี่ๆที่พร้อมรับพร้อมปิดนะไม่รับจองนะไม่รับจองพี่ๆขาให้สิทธิ์พี่ๆที่พร้อมปิดก่อนนะคะ องค์นี้นะ37ค่ะ322 400 38พี่ๆ38รายการนี้นะคะเป็นรูปหล่อพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาค่ะ38รูปหล่อพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา38 322 400 บาทค่ะ38 322 400 บาทพี่ๆจ๋า นี่นะขอรูปเพิ่มเติมเลยเข้ามาคุยมาสอบถามกันก่อนได้นะพี่ๆนะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้พี่ๆจ๋าเผื่อคลิปหน้าน้องลงคลิปนะจะได้ขึ้นแจ้งเตือนพี่ๆนะอย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยค่ะองค์นี้38ค่ะ322 400นะคะ39พี่ๆ39รายการนี้เป็นสมเด็จโพย้อยนะคะ39รายการนี้เป็นสมเด็จโพย้อยพี่39 322 400จ้า39 322 400 บาทนะ หนูใจสู้พี่เสียงไม่มีแต่หนูจะใจสู้นะ องค์นี้นะ39ค่ะ322 400จ้ะ รายการถัดไปเป็นรายการที่40ค่ะ40รายการนี้เป็นพระสมเด็จพี่40ค่ะรายการนี้เป็นพระสมเด็จนะคะ40เรียมเก่าพี่40เรียมกรอบเก่านะเหมือนแกะมาจากกรอบนะมีขอบซิลิโคนด้วยนะ อ่ะ40ค่ะ322 400 บาท40 322 400 บาทพี่จ๋า ไปรายการถัดไปนะ รายการที่ 41 ค่ะ 41 รายการนี้เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมค่ะ 41 รายการนี้นะ <coughs> เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมรายการที่ 41 พี่ๆค่ะองค์นี้พร้อมกล่องนะ 41 ค่ะ 322 500 บาทค่ะ 41 322 500 บาทพี่ๆค่ะ องค์นี้นะ หนูว่าไม่เกิน 3-4 วันหนูน่าจะป่วยอะพี่ๆองค์นี้นะ 41 ค่ะ 41 322 500 บาทพี่ๆเป็นพิมพ์เส้นได้นะคะ รายการถัดไปค่ะเป็นรายการที่ 42 42 รายการนี้ค่ะเป็นเจ้าสัวพี่ๆ42 เป็นเจ้าสัวนะคะ42 322 500 บาทค่ะ42 322 500 บาทสำหรับรายการที่ 42 นะคะ สำหรับรายการที่ 42 ค่ะ 500 บาทค่ะพี่ๆ500 บาท42 322 นะคะ รายการถัดไปเป็นรายการที่ 43 ค่ะ 43 รายการนี้ค่ะเป็นหลวงพ่อโสธรค่ะ เรียมกรอบพี่ๆหลวงพ่อโสธรเรียมกรอบนะคะองค์นี้นะ 43 ค่ะ 322 500 บาท 43 ค่ะ 322 500 บาทเป็นหลวงพ่อโสธร3 4นะองค์นี้3 4พี่500 บาทนะ43รายการถัดไปเป็นรายการที่ 44 ค่ะ 44 รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพ 44 ค่ะเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพรายการที่ 44 ค่ะ 44 322 500 บาทพี่44 นะคะ 322 500 บาทรายการที่ 44 ค่ะ รายการถัดไปเป็นรายการที่ 45 นะ 45 พี่รายการนี้ค่ะเป็นหลวงพ่อโสธรเหมือนกัน หนูไม่มั่นใจว่าเรียกพิมพ์อะไรนะ45 นะคะ 322 500 บาทค่ะ นี่นะตามนี้เลย 45 ค่ะ 322 500 บาทพี่จ๋า รายการถัดไปเป็นรายการที่ 46 ค่ะ 46 รายการนี้ค่ะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะหลวงปู่โต๊ะรายการที่ 46 ค่ะ สักครู่นะ เดี๋ยวเปิดให้ดูโค้ดก่อน นี่นะคะ อุ้ย 46ค่ะพี่46ค่ะ322 800 บาท อันนี้จะเป็นด้านหลังนะ46ค่ะ322 800 บาท มีกล่องมีโค้ดพร้อมนะพี่ๆนะ800 บาทค่ะ46ค่ะอันนี้จะเป็นด้านหลังนะ ด้านหลังกล่องนะคะ46ค่ะ322 800ค่ะ47พี่ๆ47รายการนี้ค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะเนื้อว่านเลี่ยมเก่าขอบสังกะสีหรือเงินไม่มั่นใจนะ47ค่ะ322 800 บาท47ค่ะ322 800 บาทพี่47 322 800 บาทค่ะ รายการถัดไปเป็นรายการที่48ค่ะ48รายการนี้เป็นเขี้ยวแกะเสือค่ะ48รายการนี้เป็นเขี้ยวแกะเสือพี่ๆ เป็นเขี้ยวแกะเสือนะคะ48 322 800ค่ะ48ค่ะ322 800 บาทองค์นี้เป็นหัวนะ ห่างพี่ๆ เป็นเขี้ยวนะไม่ใช่เรซินนี่ไม่ใช่เรซินนะพี่ๆนะ องค์นี้นะคะ48ค่ะ322 800 <coughs> มาที่รายการถัดไปรายการที่49 49รายการนี้เป็นตะกรุดงาค่ะ49นะรายการนี้เป็นตะกรุดงาประมาณ2นิ้ว 2-3 นิ้วพี่49ค่ะ322นะองค์นี้เปิด 1,800 ค่ะ เปิด 1,800 พี่จ๋ามีรอยจานชัดเจนนะ เป็นเลี่ยม ไปหน้ากับเงินหน้ากับเงินพี่ๆนี่นะหน้ากับเงินไม่มั่นใจว่าของหลวงพ่ออะไร นี่นะคะ49ค่ะ 1,800 บาทขอพี่ๆที่พร้อมรับพร้อมปิดนะคะไม่รับจองรับดองของทุกกรณีค่ะขอพร้อมรับพร้อมปิดพี่ๆจ๋าชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนแจ้ง EP 322พร้อมรายการนะคะแจ้ง EP 322พร้อมรายการค่ะพี่ๆอ่ะสำหรับตรงนี้ค่ะคือช่องทางการติดต่อพี่ๆพระเครื่องพระบ้านนะคะเบอร์ติดต่อเป็นเบอร์ 0630208898 ค่ะ 0630208898 สามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรได้เลยนะ ถ้าพี่ๆไม่สะดวกเนี่ยสามารถแคปหน้าจอสแกน QR Code ได้เลยค่ะ ตรงนี้พี่ๆนะอ่ะเหมือนเดิมค่ะจะส่งเป็นของระบบไปรษณีย์ไทยโอนจะส่งฟรี1รายการปลายทางขออนุญาตบวก50 บาทค่ะ2รายการขึ้นไปจะส่งให้ฟรีพี่2รายการขึ้นไปจะส่งให้ฟรีนะคะ สำหรับ EP นี้พี่เสียงไม่ค่อยมีอาจจะผิดพลาดบ้างนะ ต้องขอไว้พี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ พี่ๆทั้งผู้ชมกับผู้ชมใหม่หากพี่ๆถูกใจคลิปนี้นะคะ หนูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ด้วยที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่ๆนะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าก่อนใครนะคะสำหรับอีกคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่อยู่ด้วยกันจบคลิปนะ และพบกันใหม่ EP หน้าพี่ๆกราบสวัสดีค่ะ